สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมน้องทางบ้านส่ง ID มานะพี่อาร์ตเปิดเกียร์ให้หน่อยโอ้โหแล้วดู ruby น้องเขานะครับผม โก9ผมชอบมากเลยคนที่สามารถดอง ruby ได้ขนาดนี้นะครับ พูดถึงอ่ะน้องเขาแบบว่า แนวทางการเล่น แบบเดียวกับผมเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยไปดู ruby ก่อนที่จะไปเปิดเกียร์ให้น้องเขานะครับเข้าที่ฟันเฟืองครับเกม ข้อมูลการซื้อ ruby จริงๆมี 12,000 ruby ครับผม โคตรตึง ตั้งใจดองมากเลยน้อง แจ่มเลยครับแล้วดูวิธีการฟาร์มของน้องเขานะฮะไป อันดับแรกครับเข้า step พิเศษเก็บหมดหอสมุดเก็บหมดอย่างนี้นะครับดาวเคราะห์โคลัมโบเก็บหมดนะฮะ ด่านกบเก็บหมดครับ แล้วก็มากะโหลกหินอมตะ3 4 5 6เฟี้ยวมากแล้วต่อด้วย hard ครับ ผมชื่นชมน้องเขามากเลยนะ hard ฟาร์มแค่จุดที่1ถึง6ครับ นี่ฟาร์มแค่นี้ เหมือน ID รองผมเป๊ะเลยฟาร์มแบบเดียวกันทุกอย่างเลยครับผม แต่ว่าน้องเขาดองขนแต่ ID รองผมอะ ขนเกลี้ยง <laughs> ก่อนที่จะไปเปิดเกียร์ให้น้องเดี๋ยวผมขอไปดูเกียร์น้องเขาหน่อย ว่ามีเกียร์อะไรบ้าง ดูช่องหน้าก่อนนะครับ โอ้เกียร์น้อยอยู่มีแค่โดนแน่นอนคือดาบจระเข้แค่ชิ้นเดียวนะครับผม โดนแน่นอนนะ ช่องกลางครับ เกียร์7ก็เกียร์7เกียร์8เหมือนเกียร์ฟรีเลยอะเกียร์แจกฟรีมาเลยนะครับ โอ้โห เกียร์น้อยเกียร์น้อยอยู่ฮะและช่องท้ายครับ เกียร์แจกฟรีจริงๆครับผมเปิดจันทาเป็นนิดหน่อยคริสต์มาสเป็นนิดหน่อยฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค น้องบอกว่าน้องเนี่ยอยากได้ โดนแน่นอนเยอะๆได้เลยเดี๋ยวพี่อาร์ตจัดให้นะ น้องคนนี้ นอกจอนะชื่อน้องธนพลนะครับแต่ในเกมตั้งชื่อว่าเกียร์ฟรีตีดิ เกียร์น้องเขาก็ฟรีจริงๆนะดู ที่เราไปดูกันเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตจะคว้ามาให้เยอะๆแล้วกัน การวิธีการเล่นเหมือนผมเป๊ะเลยสุดยอดมากครับผมแนวทางการเล่นคล้ายๆกัน สายฟรีหรือว่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูป้อมพาร์ทหน่อยก่อนเอาไว้ก่อน ต้องสำรวจอะไรนิดหน่อยนะ อุ้ยป้ายนะครับ L64 อ่ะเลเวลเยอะอยู่นะป้อมปราการครับ อ๋อเติมพาร์ทไปแค่ครั้งเดียวครับ นอกนั้นไม่ได้เติมเลยสุดตึงครับ วิธีการเล่นก็เหมือนผมเป๊ะเลยสายฟรีแน่นอนวะเนี่ยอาจจะเติมไปครั้งหนึ่งพออะไรอย่างงี้ อุ้ยแน่นอนครับขยันเวลป้าย L64 ด้วยนะสุดตึงไป ชมน้องเขาพอหอมปากหอมคอแล้วแม็ก9ดาวไป4ตัวด้วย เปิดเกียร์ดีกว่า มา น้องขอโดนแน่นอนเยอะๆ จัดไป มีอยู่ชิ้นเดียวใช่ไหมลูกเดี๋ยวพี่อาร์ตจะคว้ามาให้ได้เยอะๆนะลูกนะ เอาละ ดาบมืดจงมา เคนซึเกะ ดาบมืดเคนซึเกะนะครับผม จัดไป ยกเลิก ยกเลิกยกเลิกพอเป็นวิธีครับ ไปดีวัยรุ่นไปดี รูบี้ก็เยอะซะด้วย บับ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  บับ บับเข้าให้มา ดาบมืดอ้าว ประเดิมด้วยผ้าพันคอก็ดี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้มันเป็นเกียร์6ดาวนี่หว่า ระยะเวลาสร้างต้าน อ๋อตกใจนึกว่า7-8มาเด้งเลย เฮ้ยดอกแรกถือว่าสวยอยู่นะ ดอกแรกถือว่าเปิดได้สวยอยู่นะครับผม จัดไปจัดไปวัยรุ่น วัยรุ่น 7,000 รูบี้ ลุยครับน้องเกียร์ฟรีเดี๋ยวรู้เลย หลังจากน้องเอา ID มาให้ผมนี่ ต้องได้เกียร์โดนแน่นอนเยอะบ้างอะ <laughs> ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ โอ้โหน้องเขาตั้งใจดองรูบี้ได้เก่งมากครับผม เก่งจริงฮะ โกเก้ายังไม่ลดเลยอะ โดนแน่นอนมาลูก โดนแน่นอนต้องเข้าแล้ว โอ้ย เจ็บแสบเจ็บสวงไปต่อครับไปเรื่อยๆนะครับรูบี้น้องเขาเยอะอยู่ พอสมควร ยังไงยังไงลูกยังไง ไปต่อรูบี้ยังไม่ลดเลยวะ ไปต่อนะครับ ดาบมืดจงมาลูก มันชอบออกดอกแรกเนาะแล้วก็หายไปเลยนะครับผม ยังไงต่อยังไงต่อ เดี๋ยวดูสิ อู้เงินก็โกเก้านะครับรูบี้ก็เก้านะครับก่อนลดจะเป็นยังไง เหลือ 11,000 แล้วเหลือ 11,000 แล้วจ้าไปต่อ เดี๋ยวใกล้ลดละเดี๋ยวใกล้ลดละ เอานี้นะครับเอาดาบมืดนะครับเอาตู้ดาบมืดก่อนนะ เคนซึเกะนะครับผม ไปลูกเคนซึเกะจงมา โอมเลยก็เกย โอมเพียง ดาบมืด เอ้ยไอ้นี่ออกอีกแล้วอะ ไอ้ม6ดาวออกอีกแล้ว7-8มาดิ ไอ้ม6ดาวออกทียังวะ มาลูกมาขายบอลมา น้องเกียร์ฟรี น้องเกียร์ฟรี อู้ยังไงวะเนี่ย ส่งมาได้แล้ว GM ผมอยากจะเปิด เกียร์โดนให้โดนแน่นอนอ่ะให้น้องเขาได้เยอะๆนะครับผม ID น้องเขามีแค่ชิ้นเดียวเอง จะได้ก้าวกระโดด โอ้โห รูบี้ก็ยังไม่ลดนะครับไปต่อไปต่อเราต้องไป 7,000 รูบี้เลยนะครับผม ยังไงโอ้โหไม่ออกครับ เอาเกียร์โคลอมโบชิ้นไหนก็ได้ไอ้ผ้าพันคอเมื่อกี้ก็ได้ เกียร์ดาบมืดออกยากอยู่นะ โอ้ยรูบี้ยังไม่ลดเลยครับรูบี้ยังไม่ลดเลยครับดู rate drop ก่อนดิ rate drop 0.60 ไอ้ผ้าพันคอโอกาส 1.25 เมื่อกี้ได้แล้วไงผ้าพันคอนะผม โอ้รอดาบมืดนะครับเคนสึเกะ เคนสึเกะมาดิลูกเคนสึเกะยกเลิกสักนิดหนึ่งดิ ไป เคนสึเกะ จงมาเคนสึเกะ เฮ้ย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  ช่องกลางช่องกลางเป็นโล่นะครับ พลังชีวิตหลบ skill ต้าน skill ก็ได้อยู่ ถือว่าเฟี้ยวอยู่ใส่ตัวชน เอ้ย มันเป็นไหวพริบนี่หว่าสายไหวพริบสายไหวพริบครับผม ส่วนมากเกียร์กบมันจะเป็นสายพลังเนี่ยผมก็นึกว่าใส่ตัวชนสิ ใส่ไหวพริบนะครับมันมีสัญลักษณ์ปีกอะไรอย่างนี้นะฮะต้านความมึนงงเนี่ย ไหวพริบไหวพริบนะครับผม อ๋อก็ยังดีก็ยังดีออกเกียร์8แต่ขอโคลัมโบเลยได้ไหม เอ้ยรูบี้น้องเขาลดแล้วว่า เมื่อกี้ยังโก้9อยู่เลยนะครับผม ผมชอบนะคนขยันเล่นขยันเก็บเลเวลแบบนี้นะโอ้ย เหมือนมีความตั้งใจดีอะ น้องเกียร์ฟรี สู้ๆนะลูก เอ้ย ไอ้ยะน้องเขาเชื่อมั่นว่าเราต้องคว้ามาให้น้องเขาได้บ้างอะนะ มันก็ต้องได้ดิวะ พี่ก็คิดว่ามันต้องมาบ้างอะวะ โอ้ยเจ็บเจ็บจุกจุกครับผม รูบี้ เริ่มลดลงมาแล้ว GM ไป 9,000 รูบี้แล้วครับผมเอ้ยเหลือ 9,000 รูบี้แล้วฮะ ไปต่อไปต่อ อีกนิดนึงอุ้ย ไอเนี้ยออก4ชิ้นแล้วเนี่ย แล้ว78ล่ะ GM เฮ้ยยังไงวะเนี่ย ต้องไปลุ้นกล่องสุ่มบ้างแล้ว ยังไงต่อ บุบ GM พักผ่อนเลย อันนี้อะไรวะเนี่ย ธนูอะไรวะเนี่ย ตู้รวม เอาดำดำมืดมืดอย่างเงี้ยลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลดระยะเวลาสร้างไม่ดี เอาดาบเนี่ยฮะ โดนแน่นอนเอาเกล็ดทัดมืดนะครับผมไป จงมาจงมายังไงต่อยังไง ดาบมืด อุ้ยออกยากเว้ย เดี๋ยวเหลือสัก 8,000 เดี๋ยวผมจะไปลั่นกล่องสุ่มนะครับ ลั่นกล่องสุ่มก่อน ดาบมืด อุ้ย ดัมเบลครับผม โอ้อันนี้ใส่สายพลังเป็นรูปเกราะอย่างนี้นะครับใส่สายพลังแน่นอนมีต้าน skill พลังชีวิตแล้วก็ใช้ skill ไปรีหา option พลังโจมตีก็ได้อยู่นะ เฟี้ยวฟ้าวหาพลังโจมตีใส่ช่องหน้านิดนึง ดัมเบลนะครับผม อู้ มันออกแต่เกียร์กบวะ เกียร์โคลอมโบมันไปไหนหมดวะ เกียร์โคลอมโบมาได้แล้วนี่ถ้า8ดาว2ชิ้นนะถ้าไม่เป็นเกียร์กบนะ ออกดาบมืดนะ เฟี้ยวเลย โอ้ยากว่ะ พักก่อนพักก่อนนะ เดี๋ยวไปลั่นกล่องสุ่มก่อนเหลือ 8,000 รูบี้นะครับผม ภารกิจภารกิจเฮ้ย อู้ เปิดไป25รอบแล้วเนี่ย ตึงๆว่ะตึงๆว่ะ เดี๋ยว อ๋อเปิดอีก10ที เปิดอีก10ทีก็อีก 2,000 รูบี้รูบี้น้องเขาต้องเหลือ 6,000 ได้10ที10ทีนะ เหลือ 6,000 ก็คือหยุดนั่นเองมาลั่นกล่องสุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ กล่องสุ่มเกียร์ ไป มา เปิด กระโดด5ครั้ง1 2 3 4และ5ครับไปเว้ย ผ้าพันคออีกแล้ว ซ้ำอะผ้าพันคอซ้ำกับที่เราเปิดเลยนะครับผม กล่องสุ่มกล่องที่2ครับ โดนแน่นอนมา1 2 3 4และ5ครับกล่องกระโดด5รอบไปเว้ยมา หนักเลย กล่องสุ่มได้6ดาวพระเจ้าอุ้ย หนักหน่วงเอาเรื่องเลยฮะ โอ้ เหลืออีกแค่10รอบนะครับ โอ้คว้ามาให้น้องไม่ได้เลยวะ ไป อีกหน่อยอีกหน่อยฮะ10รอบตรงนี้อาจจะมาก็ได้ โอ้หนักหน่วงว่ะ ดาบมืด 7,000 รูบี้นะครับผม จะอยู่ที่การันตีแค่นั้นน่ะเหรอ GM เอ้ย GM ให้ยากจังวะ ให้แต่เกียร์กบ ผ้าพันคอก็มา2อันแล้วดิ โอ้ย ไปต่อไปต่อ ยังไงยังไง โอ้ย อิ่มแล้วเนี่ย หม้อของเซนชิโอ้โหให้ผมบ่อยมาก อิ่มหม้อแล้วเนี่ย ให้หม้อโคตรจะเยอะเลยครับผม ไอ้หม้อนี้มันออกดีดีอย่างวะมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยไอ้หม้อเนี่ยอยู่ในนี้ไว้หม้อ 47% โอ้โหเกินไป เกินไป GM ไหนว่าไอ้หม้อของเซนชิ ตรงนี้มันก็ 1% อยู่นะ 1% นะครับเนี่ย ออกดีดีจังวะ โอ้ เอาไป เปิด เดี๋ยวรู้เลย ดาบมืด กล่องเครื่องมือครับ นี่มันเปิดโคลอมโบนะครับไม่ใช่เปิด เกียร์กบนะครับผมเกียร์กบออกเยอะๆ อ่ะไปต่อไปต่อ เกินไป GM เกินไปเกินไป เหลืออีก 1,000 รูบี้ครับก็อีก5รอบสุดท้ายนะครับผม ดาบมืดจะไม่ออก ขนาดนั้นเลยเหรอ GM โอ้โห เจ็บเจ็บจุกจุกครับผม เอาแล้ว โดน GM เล่นแล้ว โอ้โหน้องเขาอุตส่าห์เชื่อใจในตัวพี่อาร์ตส่ง ID มาให้ผมเปิดให้ แล้วดู GM ไม่เสกมาเข้าเลย GM เดี๋ยวอีกกี่รอบวะเนี่ย อีก3รอบสุดท้ายนะครับต้องเลือกกล่องการันตีแล้วอ่ะ3รอบสุดท้าย จะเป็นยังไง ไปเว้ย โอ้มันเลยก็เก๋ยขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้3รอบสุดท้ายตรงนี้ GM ไม่เข้าเลยครับ ไปต่อ รอบหนึ่ง อุ้ยออกยากมาก อุ้ย เฉียดไปเฉียดมาอยู่เนี่ยเราได้ผ้าพันคออย่างเยอะเลยนะ ลดแร่หลบ skill ต้าน skill ช่องท้ายนะครับใส่ไม่ตรงธาตุน้ำก็ได้ใส่ให้ตัวอื่นก็ได้นะครับค่านี้มันดีมากๆแล้วล่ะ แต่ ดาบมืดอยู่ไหนล่ะครับ ดูดิดู GM เขาทำ รอบสุดท้ายไหม โอ้โหนี่นะครับ 34/35 นั่นก็คือเปิดรอบสุดท้ายนะ มา รอบสุดท้ายจะเป็นยังไง ยกเลิกดิ ยกเลิกไป อิ่มไป เดี๋ยวรู้เลย รอบนี้ ยังไง ยังไงต่อ ยังไง โอ้โหเจ็บเจ็บจุกจุกครับเรียบร้อย ครบนะครับ ไปเลือกเลย มา เลือกเกียร์เลยครับ การันตีเขาเรียกการันตีเลยนะ โอ้โหเลือกจากอุปกรณ์ 6-8 ดาวครับ กดเลือกเลยครับมา เราต้องเลือกชิ้นนี้เลยครับ ดาบมืดนะครับ1ชิ้นนะฮะตกลง 7,000 รูบี้แลกกับไอเนี่ยชิ้นเดียวอ่ะโอ้โหเพื่อนๆคิดดูแล้วกันครับ อัปเกรดธาตุมืดนะครับ เอาวะ ถือว่าน้องเขามีบอสมืดอยู่นะใช่ไหมผมแอบเห็นอยู่ นี่ครับ ใส่บอสมืดช่องหน้านะลูก อัปเกรดธาตุ ตึงๆเลย GM หนักหน่วงเอาเรื่องฮะ เอาวะ เกียร์ฟรีสู้ๆเขานะลูกน้องเกียร์ฟรี โอ้โห GM เอ้ย GM มาไปดูตัวน้องเขาหน่อยสิเอ้ยไปดูเกียร์น้องเขาหน่อยสิคว้าอะไรมาได้บ้างนะครับ 7,000 รูบี้ครับผม ดัมเบล กับดาบมืดนะครับ ล็อกหน่อยไหมล็อกเกียร์หน่อยล็อกเกียร์หน่อย ล็อกดัมเบลก่อนนะครับ ล็อกดัมเบลแล้วก็ล็อกดาบมืดนะครับ ยานล็อกไว้ให้นะฮะ ช่องกลาง ช่องกลางได้เป๋านะฮะ เป๋าไวพริบ ล็อกยานล็อกให้นะฮะ เอาละ ช่องท้าย รู้สึกจะได้เยอะเนี่ยช่องท้ายผ้าพันคอ3ชิ้นครับ เกียร์กบ1ชิ้น ล็อกเกียร์กบไปก่อนใช้ไม่ใช้ล็อกไปก่อนนะ โอ้โห ผ้าพันคอ หนุกหนานเลยไหมล่ะ ถ้าเปลี่ยนจากผ้าพันคอเนี่ยเป็นดาบมืดสัก3อันนะ ตึง GM เขาใส่ลงมาในตู้ป่าวะดาบมืดเนี่ย ออกยากเกิน ประมาณนี้นะครับเอาผ้าพันคอใส่ให้บอสมืดเลยก็ได้แล้วก็ดาบมืดนะครับ ก็ใส่บอสมืดอีก ช่องท้าย หาอะไรใส่เอาลูกไอ้นี่ก็ได้หรือเปล่า ออปชั่นลดแร่ ก็ได้อยู่ กระเป๋า ตึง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  ค่าเหมือนไอ้นี่เลยวะ ค่าเดียวกันนะพลังชีวิตลบ skill ต้าน skill เหมือนกันเหมือนกันนะ กระเป๋ากบกับชุดสูทนะครับ การค่าเกียร์เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปดูน้องเขามีตัวละครอะไรบ้างเนี่ยไหนๆพี่อาร์ก็เข้ามาแล้วนะครับผม ส่อง ทีมอู้ พี่ร้อยโอ้โหยังตึงว่ะ โอลิเวอร์ก็มาว่ะ ท่านไออันเบโดเอมิเลีย ท่านประธานเคสเอ็มเหรอวะ ยังมีคนเล่นเคสเอ็มอยู่แล้วลูก โอ้แสงมืดน้องเขาก็ไม่ค่อยจะมีด้วยดิ1 2 3อ๋อ เดี๋ยวดูโซน8ดาวดิ เพื่อจะเยอะนะครับ มีตัวอะไรบ้าง มาร์คลุก โยมิหมดแล้วอุ้ยแสงมืดน้อยแท้ละลูก เดี๋ยว พี่ล็อกแสงมืดอย่างนี้เลยดีกว่า มา มีตัวอะไรบ้างติกิ โอ เค ประมาณนี้เล่นตัวข้างบนแหละดีแล้วลูก เล่นตัวข้างบนนี่แหละเฟียวละเมลิโอดัสยังเล่นได้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวออกไปดูหน้าจอใหม่ดิ ถ้าตัวชนนะครับตัวชนนั่นก็คือ นี่คุณกินนะครับ คุณกินมายากลนะครับผม สองตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็เมลิโอดัส เปลี่ยนดัสออกเลย เปลี่ยนดัสออกเลยลูก ท่านประธาน บาทหลวงไม่ต้องเล่นหรอกมั้งเดี๋ยวตัวชนจะเยอะเกินนะ เดี๋ยวลองนะถ้าพี่อาเอาบาทหลวงออกเอาเมลิโอดัสออก แล้วก็เอา9ดาวลงมาแบบนี้ครับผม เรียงแบบนี้ จีดจานมาไหม ชิงแร่1ชิงแร่2และชิงแร่3นะครับ พี่อาโอลิเวอร์ลงมาไหม น้องคนนี้ก็น่ารักนะ9ดาวซะด้วย โอลิเวอร์ลงมาเล่นดีกว่านะ แล้วก็ประธาน HM ดีไหมเนี่ย มันยังไม่9ดาวโยมิไหมโยมิมาตัดแร่อย่างนี้เลยเฟี้ยวครับ โยมิก็240อยู่นะ อย่างเงี้ยก็เฟี้ยวกว่าผมว่านะ อ่ะ ประมาณนี้ลูก อย่างนี้นี่เฟี้ยวกว่า ถอดบาทหลวงออกถอด เมลิโอดัสออกไปเรามา combo ชิงแร่เพิ่มแร่กันหนึบๆเลย หนุกหนาหนุกหนานะแบบนี้ โอเคประมาณนี้นะครับน้องเกียร์ฟรีค่อยๆปรับตัวแล้วก็ปรับเกียร์เอานะลูกนะ พี่อาร์ตจัดตัวให้แบบนี้ไปก่อน น้องเกียร์ฟรีตีดิ โอ้พี่อาร์ตคว้าเกียร์มาให้ได้นิดเดียวเองอะลูก โอเคครับ ขออภัยน้องเกียร์ฟรีด้วยนะ ออกยากจริงๆออกยากจริงๆสำหรับคนที่ อยากจะเปิดนะครับดูเป็นแนวทางนะมันออกยากจริงๆนะผม โอ้โห8ดาวดาบมืดครับ กะว่าจะคว้ามาให้น้อง 4-5 อัน อันเดียว ได้ผ้าพันคอเยอะซะส่วนใหญ่ โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย